ครับก็อันนี้เป็นน็อต รถพรวนดินนะครับเป็นน็อตเก่า เดิมทีเราก็จะเปลี่ยนน็อตใหม่ คราวนี้กู้เขยกันที่เป็นช่างนะเขาบอกว่า รถเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับน็อตที่ติดมาจะเป็นน็อตแท้นะครับ จะแข็งกว่าทนกว่าเราก็เลย จะมานะครับล้าง นี่ครับอุปกรณ์การล้างสนิมนะครับน้ำยาล้างห้องน้ำ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขวดละ40 บาทเดี๋ยวเราจะมาแช่กันเลยนี่ เทใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแช่กันประมาณสัก1 ชั่วโมง แล้วก็มารอดูผล หลังจาก1 ชั่วโมงนะครับ <coughs> มาติดตาม ว่าเขาจะกัดสนิมออกไปหมดไหม น็อตที่ได้มาจะเหมือนใหม่ไหม นี่ มาแล้วครับ ก็พอดีเอาเครื่องมือใส่ลงไปด้วยหน่อยนึง เพิ่งจะใส่ไปทีหลัง นี่ครับดูสภาพน็อตครับ จริงๆแล้วก็ต้องทำการขัดอีกนะครับแต่เป็นตัวเล็กๆก็เดี๋ยวจะ ใช้วิธีการล้างๆขึ้นมานะครับไม่ต้องขัด นะครับเพราะว่าเขากัดออกเยอะเอี่ยมเลย นี่ครับนี่คือน็อตที่ ผ่านการแช่น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับมา1 ชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องขัดนะครับ น็อตนี้ผมไม่ได้ขัดนะเพราะมันตัวเล็กๆก็เลยถูๆๆๆแล้วก็ล้างน้ำเลยนะครับ ส่วนเครื่องมือแนะนำให้ขัดนะครับ แล้วก็หาแปรงทองเหลืองนะครับลวดทองเหลืองลวด แปรงลวดมาขัดแต่อันนี้เราไม่มี ก็ไม่ได้หามาใช้ก็ใช้เป็นแปรงซักผ้าธรรมดานะครับคนแบบนี้ นะครับ อันนี้อยากที่ง้างไม่ได้เลยนะครับง้างไม่ออกเลยเอาค้อนแงะออกนะครับ นี่ดูสนิมยังออกไม่หมดทีนะครับ นี่คือ วิธีการกำจัดสนิม นะครับน็อตนี่เอี่ยมเป็นน็อตใหม่เลยนะครับเป็นน็อตใหม่เลย สวยมาก เนี่ยดูขัดไม่ขัดไม่ได้ขัดเลยนะครับตามหัวนี่เรายังมีอยู่เราไม่ได้ขัดเลย ใช้แค่ถูๆ อย่างนี้แล้วก็ขึ้นมานะครับ ก็เทคนิคดีๆบอกต่อครับ